สนับสนุนโดย iMobile เพราะเราเข้าใจ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ถ้าเราไม่มั่นใจ ในตัวเอง แล้วเราควรจะมั่นใจในอะไร มันก็ต้องยอมรับในทุกอย่างที่เราเป็น มีความสุขกับมัน แล้วมั่นใจซะว่าเนี่ยคือชีวิตเรา
ปอเริ่มหาเงินด้วยตัวเองครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่
มหาลัย ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่นิเทศจุฬาเนี่ยแหละ แล้วก็อยากได้เงินมาช่วยพ่อแม่บ้าง แล้วตอนนั้นมันมี job อะไรทำได้เราก็อยากจะทำเคยพยายามไป
ครับ
casting เป็นพริตตี้พี่น้อง
เอ่อ
ค่ะและในจุดนี้อย่างเงี้ยโอ้ตอนนั้นไปนั่ง casting กันประจำแล้วตรงทาวน์อินทาวน์ปอเชื่อว่าคนพวกนั้นพูดได้เก่งไม่เท่าปอ แต่ทุกคนแบบสูงมากจริงอะขาถึงไหล่ปอปอรู้สึกว่าหรือนี่ไม่ใช่ที่ของเรา คือทุกคนจะสูงสวยแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย ก็เลย fade ไปทำอย่างอื่นที่เหมาะ
ครับ
คือรับจ้างแปะโปสเตอร์ตามสยาม
คืองานใช้แรงงานนี่นะ
ใช้แรงงานที่สุด <laughs> สมองไม่ต้องหน้าไม่ต้อง เพราะต้องกลางคืนเราวิ่งวิ่งเท่านั้น
ครับ
เราจะมีถังกาวแล้วก็มีโปสเตอร์
อืม
ปึกปับปึกปับปึกปับ
อืม
ปึกเช้าวันต่อมาจะเห็นเต็มสยามเต็มสามย่าน ตอนนั้นจำได้ย้อนกลับไปประมาณปี3แมนยูมาไทย
ฮะ
แล้วก็เขาก็ต้องการคนจำนวนมากไปเป็น staff ตื่นเต้นมากว่าแบบสุดท้ายฉันก็ได้เป็นพริตตี้ <laughs> ตามที่ฝัน หน้าที่ปอคือเป็นโกลฟุตบอลพี่น้องใส่เสื้อแมนยูยืนอยู่หน้าโกลฟุตบอลแล้วให้เขาเตะอัดอะ เขาบอกว่าจะให้500 บาทต่อวัน
ฮะฮะ
พอกลับเขาให้เป็นแบบหอยกระป๋องอะ
เออ
นั่นน่ะ ทำไมทำกับหนูอย่างนี้วะแต่ก็มันก็ได้ใช้ชีวิตแล้วมันได้ทำงานจริงๆ ตลอดเวลาที่ทำงานไม่รู้สึกเศร้าเลย และก็ยังตั้งใจเรียนและทำกิจกรรมที่มหาลัย
ครับ ช่วงที่เรียนมหาลัยตอนนั้นมันเริ่มจะเห็นเค้าของอนาคตตัวเองบ้างยัง
เข้าไปได้ไม่ถึงอาทิตย์นะพี่โหน่งมันเจอคนแบบปอเยอะมากในนั้น
ครับ
คือตอนเรียนประถมเรียนมัธยมเรารู้สึกว่าเราต่างมาก
ฮะ
กับทัศนคติกับการแสดงออกกับอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปอยู่ที่นิเทศเรากลายเป็นคนส่วนใหญ่เรากลายเป็นคนปกติ แล้วมันกลายเป็นเสริมพลังกันให้สุดทางสุดทางไปเลยอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเห็นทางว่าอันนี้แหละชีวิตฉันแต่ยังไม่ได้เห็นอาชีพนะว่าจะไปอาชีพไหน
ฮะ ฮะ ทาง อืม ความทรงจำ4 ปีที่นิเทศจุฬาที่ชัดที่สุดสำหรับปอคืออะไร
ปอทำกิจกรรมหนักมากพี่โหน่งค่ะ
ครับ
คือ เราสนใจในอะไรปุ๊บที่นั่นมันเปิดโอกาสปอเชื่อว่าไม่ว่าคณะไหนอะมหาลัยมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราลองผิดลองถูกได้
ใช่
ปอเลยเป็นทุกอย่างเลยปอชอบดูหนัง ปอเลยเป็นประธานชมรมภาพยนตร์
อืม
เพื่อจะดื่มด่ำกับหนังให้ได้มากที่สุด
อืม
ความพีคคือปอดูหนังอาเซอร์ไบจันที่มันเป็นซับจีนแดงอะพี่โหน่งแล้วพยายามเซอร์ตอนนั้นคนเราต้องเซอร์จริงๆยุคปอทุกคนต้องแนวแล้วปอก็แบบหนังอาเซอร์ไบจันวัฒนธรรมไม่เกี่ยวเลยซับจีนแดงไม่เข้าใจแนวไม่สุดละไม่ดูละอะไรเงี้ยก็เลยต้องเบรกตัวเองว่าอย่าพยายามแนวมากถ้าไม่ใช่ตัวตน
อาๆๆ อา อา
mass ก็ได้ก็เริ่มกลับไปดูหนังตามหนังฮอลลีวูดตามโรง
ครับ
คือมันเหมือนกับเราได้ลองอยากทำกิจกรรมทุกอย่างเล่นละครเวทีเป็น
ครับ
ประธาน นิสิต
อืม
เป็นหมดเลยเป็นทุกอย่าง
อืม
เพื่อลองให้รู้ว่าตกลงเราชอบอะไร
อืม
เราทำอะไรได้ดี
ประโยชน์ของการทำกิจกรรมในช่วงเรียนมหาลัยนี่คืออะไรมั้ง
ปอว่าจริงๆมันฝึก EQ อะค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะคณะปอมันไม่รู้ว่าคุณเกรดเท่าไหร่แต่คุณ
อืม
apply ที่คุณเรียนมาใช้ในงานได้จริงไหมบางคนเรียนเก่งมาก
อืมอืม ครับ
กิจกรรมไม่ทำเมื่อเรียนจบแล้วเขาไม่เคยได้ลองผิดลองถูก
อืม
เลยเขาไม่ได้พัฒนา
อืม
EQ เขาไม่เคยรู้เลยว่าหลักเกณฑ์ต่างๆที่เขาท่องมาสอบตามทฤษฎีมันตกลงมันจริงไหมวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
มันจำเป็นสำหรับปอ
บางทีการเรียน มันมีทั้งนอกห้องเรียนกับในห้องเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะปอเชื่อว่าการเรียนนอกห้องเรียนสำคัญ
อืม ช่วง iSocial คืนนี้เรามาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของคนที่ทำอะไรดีๆเพื่อสังคมกันครับ
สวัสดีค่ะแท็กซี่อาสายินดีรับใช้เป็นอะไรเหรอคะ ขับแท็กซี่มาประมาณ 21 ปีแล้วค่ะชมรมแท็กซี่อาสานี่สนใจเพราะว่าหนึ่งก็คือช่วยเหลือสังคมถึงแม้จะต่างพ่อต่างแม่เราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่วนใหญ่ที่ไปช่วยนะคะจิตอาสาเราก็จะมีสายพ่วงแบตยางอะไหล่สายลากอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีพร้อมค่ะ รู้สึกดีใจดีใจมากเลยอย่างน้อยๆก็คือเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ภูมิใจ มีคนก็พูดว่าแท็กซี่ไว้ใจไม่ได้บอกได้เลยไม่อยากจะนั่งแท็กซี่แล้วอ่ะอย่างแท็กซี่ดีๆก็มีเยอะอย่าไปคิดว่าแท็กซี่จะไม่ดีไปทุกคนจิตอาสามันจะมีเยอะๆกองไปเยอะๆจาก50เป็น100หนึ่งจาก100เป็น200น่ะสังคมมันจะน่าอยู่จิตอาสาตาจะทำอยู่จนกว่าตาจะหมดลมหายใจ
ตอนนั้นไปอยู่ปี 4 แล้วละครเวทีคณะที่เล่นคือลำซิ่งซิงเกอร์ก็เป็นละครเวทีซึ่งพลิกชีวิตเลยทำให้เข้าวงการบันเทิง